นะครับขอยืนยันกับทางรายการนะว่าผมเป็นดวงวิญญาณจริง
ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
เอง
<laughs> ยังเบียร์อยู่ที่เดิมตอน
จริงเหรอครับผมเป็นดวงวิญญาณจริงนะครับ
เออ ไม่คิดจะพัฒนาเลยนะ
มีใครยืนยันตัวจริงผมได้ครับ ผมไม่ได้เป็นดวง
โอ๊ก
กลัวมีดมัน
วิญญาณผมเป็นคน
แกเอาจากเซิร์ฟเวอร์ไปก่อนเนี่ย
คุณมากล่าวหาผมได้ไงผมอัดแฟบจริงๆนะเนี่ยคุณเรียกผมเป็นดวงวิญญาณเนี่ย
แต่เอฟเซิร์ฟเวอร์ไป
เอาไหม
ตีมันไม่ได้
เอาเลย ตกเลย
ไม่ได้ตีให้
ดี
<laughs> กูต่อยตกลาวาให้หมดเลย เออโค้ดไรเดอร์ครับ
ได้เหล็กด้วยวะ เหล็กจากไหนวะ
เนี่ยผมเป็นเทพเจ้าแห่งไฟครับคุณเห็นผมไหม ไม่เห็นมึงก็ต้องเห็นไม่เห็น
เอฟจะออกเซิร์ฟเวอร์ไปดิ
ไม่เห็นมึงก็ต้องเห็นนะเอา มึงจะเห็นไม่เห็น
ไม่เห็น เสียงอะไร
ทำไมมันไม่ได้วะ
กูไอ้ฟิลมันใส่พระแน่เลยว่ะกูต่อยไม่เข้าเลย มันใส่พระ
กูเมฆบอกอยู่
มันใส่พระอะไรวะ เนี่ยครับผมเป็นดวงวิญญาณตั้งแต่ part ที่แล้วจน part เนี้ยครับ กูรู้สึกเหนื่อยกับการเป็นดวงวิญญาณ
ไปที่แล้วต่อยแม่งแพ้กากากาพูดมากอีก
<laughs> ไอ้บินไปไหนหรอเออมันหนีไปแล้วต้องตามมันเออมันอาจไม่ใส่ผ้ามันเป็นผู้หญิงเป็นการอะไรกินี
ที่เดิมเลยเบียร์
มันเป็นโสเพณีต้องไปตามไปต่อยมัน
พวกเล่นอะไรเนี่ย
เป็นระเบิดอ่ะ แบบยิงตัวเองออกนอกโลกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูขอไปดูด้วยกูเอาตัวที อ่ะ
เย้ได้แล้ว
ไหนอะครับคุณก็กลับมาตายที่เดิมครับ
ตาย
เนี่ยครับคือคนที่ตายแบบไม่จุติแบบผมครับผมตายแบบจุติครับ
อ้าวต้องสร้างน้ำเพิ่ม แล้วเอาสายไฟไว้ใต้เถอะ
เอาบินเป็นอะไรตายอ่ะ
เอาเป็นไม่ตายเฮ้ย
โอ้นี่อะไรเต็มไปหมดเลยอะ
แล้ว มาอะไรที่จุด save เนี่ย
โอ้
มีหมวกด้วยเราหมวก
ครับ
<laughs> ดูแม่งขโมยเขาใส่
เพชรใส่
ครับ
เฉยเลยโคตรเกรียนเลย อ๋อที่แท้มันก็
คิวมันนี้เร็ว
เป็นพระเป็นโจรนี่ว่ะ
ปุ๊กเอาชาบูกินหน่อย
อาจจะพวกมึงใส่พระกันหมดเลยล่ะ
โอ้ข้างบนเต็มเลย
เฮ้ยเอาของมา
เต็มเลย
อะไรพวกมึงเป็นจตุคามกันหมดเลยอะ
เอามาเอามาเฮ้ยกูจะ ยิงคน
กาก กากครับ
เฮ้ยไอ้ฟิวมึงมาเป็นกระสุนปืนดิ
เนี่ยผมสามารถลุยไฟได้ครับ
ไม่เอา
เร็วๆ
เอ้ยให้กูเป็นดวงวิญญาณให้มึงยิงกูก็ได้อะกูยอม
กูแบนชื่อนี้นะมึงไม่เอามาคืนกูแบนชื่อนี้มึงเลย
เอา
<laughs>
เลยนะมึง
เกลียนนี่มา เนี่ยคนเกรียนเขามีชีวิตอยู่ได้ไงอะแต่ผมไม่เกรียนผมคนดีผมไม่มีชีวิตครับผมเป็นดวงวิญญาณ
ไอ้เหี้ยตีกูทำไมเนี่ย
เอ้ยขุดดินให้กูขึ้นไปที
มึงจะเอาคืนไหมเนี่ย
มึงเอามาให้เร็วๆดิ
เอออ่ะแล้วทำไมกูขุดดินได้วะเนี่ย
ไม่อยู่
กูกำลังงงกับตัวเองแล้วตอนนี้
ปุ๊กเขียน
เออมึงจะเอาไหมเนี่ย
ครับคิวแล้ว
กูเริ่มงงกับตัวเองแล้วกูเป็นดวงวิญญาณประเภทไหนต่อยดินได้ด้วยนะโอ้โห ไม่ได้ต่อยอะกูว่ากินดินเข้าไปแล้ว <laughs> กูกินดินเข้าไปแล้วแหละท่าทางเป็นอย่างเงี้ย
ยังไม่ทำอะไรวะเนี่ย
ไหน
ตัวกูตายแล้ว
ตัวมึงตายแล้วเหรอนั่นไง สมควรแก่เวลาเถิด
โดนเลยกากอ่ะ
กากอะไรกูไม่ตายเลยกูเป็นดวงวิญญาณไปจุดเตียงกูไป
บินอยู่ไหนวะ
หลังนี่ไง
อืมแต่ไม่มีใครเห็นกูเลยกูดีใจดีใจอะ
นี่แหละมันทำอย่างนี้แล้วถูกแล้วคือตัวเราอ่ะจะตกมาตาย
อ้าว
ต้องส่งมาตายเหรอ
เออ ระเบิดมันแรงเกิน
ทำไมไม่
ครับเดี๋ยวผมจะลองพิสูจน์ดูครับ
เอาสายไฟด้านล่างแล้วไปหล่นลงน้ำเอาเหรอเออ
มันหามุมไม่เจอเลยบินลองกดดิ
แต่ปัญหาคือวิ่งตกมาแล้ว
นั่นแหละบินยืนเหยียบตรงนั้นแหละแล้วบินกดสวิตช์ตรงเนี้ยตรงเสาอ่ะ
สวิตช์ไหนอ่ะ เนี่ยผมขอลองบ้างครับ
เออเอ้ยไม่ติดอันหนึ่ง
เออว่ะ เออเราก็ลอย
เนี่ยครับ
<laughs> เออตาย
เนี่ยครับ
<laughs>
เอ้าเขาไปไหนกันหมดอะผมรู้สึกผมมือคนเดียวอีกแล้วน่ะ
สร้างใกล้แถวนี้ดูไหม
งั้นลุก เอา
เดี๋ยวกูคิดไปเอง
ระเบิดกับหินแล้วก็สายมาเพิ่มเดี๋ยวทำอีกสัก6 ชั้น
กูต่อยพังแม่งหมดอะ
เอาสูงๆเลยเธอ
สูงๆดิ
<laughs> ดวงวิญญาณสามารถทำลายได้ทุกอย่างเรื่องดีมากเลย เนี่ยครับผมสามารถทำลายบล็อกได้แต่ผมไม่สามารถยึดของได้ครับ
ของทุกอย่างมาให้
เนี่ยครับข้อดีของดวงวิญญาณนะใครว่าดวงวิญญาณโหดร้ายเสมอไป
เอาอะไรนะบินเอาอะไร
ก็ หินรองระเบิดแล้วก็สายไฟจำนวนมาก
ไม่เพียงว่าแต่กูตายในเกมนะกูก็ตายในสกายอีกต่างหาก
กด
เป็นไรเบียร์
เนี่ยครับไม่มีใครคุยกับผมผมเป็นดวงวิญญาณเนี่ย
แล้วก็น้ำด้วย
ตกลงตัวกูอยู่ไหนมีใครเห็นร่างกูบ้างไหมเนี่ยกูเป็นดวงวิญญาณอยู่เนี่ย
เออแล้วมีใครเห็นเบียร์บ้างอ่ะเห็นหายเงียบไปนานแล้ว
ไม่ไม่มีเหรอตรงจุดเกิดก็ไม่มีเหรอครับผมอะ
สงสัยมีพลังงานบางอย่าง
ครับผมนี่แหละพลังงานครับ
เออโอ้โห
<laughs> ก็ไม่เห็นมีใครเห็นผมเลยผมเดินไปหาแล้วเนี่ยผมไปเดินไปจอหน้าแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมกูถามคำเดียวว่าเห็นหรือไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นได้ไงผมยืนตรงหน้าคุณแท้ๆเลยเนี่ยโอ้โหโกหกชัดๆโกหกว่ะ
ไม่เห็นเลย
โกหกเหรอ
เอาสวิตช์ด้วยไหม
ครับ
เอาด้วย
เนี่ยผมบังครับผม
เอาสวิตช์แบบไหนคันโยกหรือว่าอะไร
ปุ่มกดนี่แหละแต่เอา
ไม่ ให้
redstone มาเยอะๆเลย
อ่ะผมตายจากสกายก็ได้ไปละ